สวัสดีครับผม จากโกเกษตรอีสานนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาติดตามนะครับผม ยาเผาไหม้ตัวใหม่เนาะพี่น้องเนาะ กลูโฟซิเนตนะครับผม ฉีดได้ห้ามื้อแล้วนะครับผมตัวนี้ อุ้ยบ่แม่นบ่ได้ฉีดได้ ฉีดได้ผมฉีดวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์ที่ วันอาทิตย์เมื่อกี้นี่วันอาทิตย์ที่สิบแปดนะครับผม วันอาทิตย์ที่สิบแปดนะครับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ได้ กะมือฉีดพร้อมกับมือนี้สี่มือแล้วพี่น้องครับ พาพี่น้องมาติดตามนะครับ พี่น้องครับผม การันตีนะครับพาเอาใหม่ตัวนี้นะครับ ตายนะครับพี่น้องเนาะ นะครับเผาใหม่ตัวนี้ สุดยอดเลยครับ เบิ้งครับ ตายไปหมดเลยครับพี่น้อง มันเขาบ่ชะงักเนาะพี่น้องเนาะเบิ้งนะครับ มันบ่ชะงักครับผม เบิ้งครับ นี่ครับผม มันบ่ชะงักพี่น้องครับ ฉีดผมกับเกษตรมือใหม่เนาะพี่น้องเนาะฉีดแบบ แกงเลี้ยวนะครับผม นะครับ ผมก็แกงไปเร็วนะครับ เบิ้งครับ มันบ่ชะงักเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าทายอยู่แล้วนะครับ นี่ครับผมพี่น้องครับ กลูโฟซิเนตนะครับ ยาเผาไหม้ตัวใหม่ครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ นะครับ เบิ้ง นี่นี่ผมเบิ้งครับ สาดเข้าไปครับมันบ่ชะงักนะครับ เหลืองแล้ว หญ้าเหลืองแล้วครับผม ตัวนี้มันมันบ่ค่อยแพ้เนาะพี่น้องเนาะถ้ามันบ่โดนเต็มเต็มอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผม ถือว่าโอเคนะครับถือว่าผ่านนะครับผม กลูโฟซิเนตแอมโมเนียแอมโมเนียมนะครับผม เผาใหม่ตัวใหม่นะครับพี่น้องเบิ้ง นะครับ ตรงที่ขีดเหลืองเหลืองไว้แล้วครับผม สี่มือครับ ฉีดด้วยความเร็วครับผม ถือมันมันก็ ใช้เวลาได้เร็วอะครับพี่น้องครับ มาคลิปนี้มาติดตามให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ นี่แหละครับผมมันหน่อย มันหนึ่งเดือนครับผมหนึ่งเดือนกับอีกเจ็ดมื้อนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ มันก็ยืดขึ้นนะครับด้วย ที่เขาผสมสูตร ใส่ปุ๋ยยูเรียลงไปพร้อมพี่น้องครับมันเขียวงามดีขนาดครับ เบิ่งครับ ที่นี่ ผมก็จะเอา ปุ๋ยหมักนะครับมาพ่นเนาะพี่น้องเนาะ พ่นทั้งใบนะครับ นะครับผม คลิปนี้นะครับ พี่น้องมีอหย่างแนะนำก็สอบถาม หรือว่าแนะนำ กันมาในกลุ่มนี้ได้ในช่องนี้ได้ครับผม มีอย่างนะครับ ส่วนคลิปนี้ขั้นเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ ครับผมมีอย่างสอบถามได้นะครับ ส่วนคลิปนี้จากกูเกษตรอีสานก็มาติดตามแล้วก็สวัสดีครับ